สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาปลูกบักถั่วอีกแล้ว <laughs> ปลูกบักถั่วบักแตง มาพ้อกับช่องบ่าวมอญเกษตรอเจาะ โอ้ฝนก็สิมาเดี๋ยวปลูกบ่เนาะพี่น้องไอ้บัดนี้ เอาเข้ามาขุดหลุมกันเลยครับจอกๆไปนี่ ดินกระเหนียว ปลูกเพิ่มครับพี่น้องปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่มนี่พ่อขุดหลุมนี่ละขุดจอกๆไปนี่ละ ไม่เฮ็ดยากครับพี่น้อง เกษตรเอาเจาะเกษตร ง่าย ก็จะได้ผลผลิต นะครับ โอ้ย ฝนมาแล้ว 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 ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ฝนตก โอเคครับ ในที่สุดฝนมันก็เซาตกแล้วนะครับพี่น้อง เฮาก็มาปลูกบักถั่วต่อเลยบัดนี้นี่ ซื้อมาซองละ 15 บาท วิธีการปลูกก็บ่ยากหรอกครับ หลุมละสอง คันย้านบ่เกิดก็ใส่สามในเด้อ พื้นที่ผมหน่อยผมใส่สาม ก็ถมไปเลยครับ ส่ำนี้แหละ บ่ได้ยาก <laughs> ปลูกง่ายๆ ครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆ อย่าเอาลงเลิกเด้อพี่น้อง เอาลงตื้นๆ ตื้นๆ ส่ำนี้แหละ ดินถม เอาลงเลิกมันเกิดยาก เอาลงส่ำนี่แหละพี่น้อง ฝนตกมาใส่มันหั่น บ่เคยปลูกใส่หลังฝนตกจักเทื่อ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิเกิดบ่ <laughs> สายมั่วครับ สายมั่ว ปลูกแบบมั่วๆ ครับพี่น้อง นี่ เบิ่งมันสิเกิดบ่เด้อ ผมปลูกใส่อันขี้ตมนี่แหละ <laughs> ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาปลูกบักถั่วแล้วแล้วเนาะ เฮาก็สิมาหาเก็บบักถั่วชุดเก่าไปตำก่อน อันนี้คือปลูกบักแตงไว้ กำลังสิได้กินหน่วยแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ละเห็นหน่วยอยู่หั่น โอ้นั่น ให้พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ใกล้แล้ว อีก 3-4 มื้อก็ได้ตำครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาก็สิเก็บบักถั่วไปตำกันเด้อบัดนี้ ซุมที่มันเหลือๆ นี่ล่ะ สิแม่นชุดสุดท้ายบ่จักชุดนี้ ว่าแต่ชุดสุดท้ายมันใหญ่ขึ้นมาเรื่อย เห็นบ่พี่น้อง ตำแล้วเด้นี่ ส่ำนี่ก็ได้ โอ้ สักค้างเฮาก็แล้วครับพี่น้อง ค้างบักถั่ว เฮ็ดเป็นชุดๆ ไป ให้มันได้ตำไปเรื่อยๆ <laughs> บ่ได้เซา นี่ครับ อีกชุดหนึ่งบักถั่วนี่ เห็นบ่ เป็นพุ่มแล้ว ประมาณ 50 ต้น บ่าวมอญยโสปลูกไว้ อันนี้ชุดสอง ชุดสามก็ปลูกไว้พุ้น ชุดสามอยู่พุ้น อันนี้ชุดสอง ชุดหนึ่งกำลังเก็บ พี่น้อง ชุดหนึ่งนี่กำลังเก็บนี่ เห็นบ่ครับนี่ ได้อีกแล้วนี่ ปั๊บ ก็ให้ห้าหน่วยแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่บักถั่วปี บักถั่ว 12 เดือน ถั่วปี <laughs> วับเข้าให้ โอ้ ได้ตำแล้ว ว่ามันเบิด มันบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย มันยังเกิดขึ้นมาลากซากจังซี่ บ่เบิดง่ายตัวนี้ โอ้ย มันสิเบิดง่ายๆ ตัวนี้ หมู่นี่ พาย่างมาเบิ่งทางพี้บัดนี้พี่น้อง นี่ข้าวโพด มันสิได้พอไปต้มแล้วบ่นี่ นี่ หมอยเพิ่นแห้งแล้วนี่ เอิ้นหมอยข้าวโพดบ่ <laughs> ผมก็เว้าไปตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าแต่สมัยก่อนล่ะ หมอยข้าวโพดว่าซั่น นี่อยากฮกแน่เด้อพี่น้อง มันสิเบิดแล้ว สิได้เฮ็ดปลูกใหม่แล้วครับพี่น้อง คาบักบวบ ได้กินบักบวบซะก่อนจั่งสิเฮ็ดใหม่หม่องนี้ นี่ข้าวโพดผม หลายฝักก็ได้ บ่เป็นสิหลายฝักอยู่บ่นี่ ต้นละสองฝัก ต้นละสองฝัก 10 ต้นก็สิได้ 20 ฝัก ก็สิได้ต้มอยู่ตั๊วเนาะพี่น้อง บักบวบน้อย ยอดบักถั่วเด้อนี่ แซ่บอยู่นี่ แล้วมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นสิมาเก็บมื้อนี้ ยังบ่ทันพอตำอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง บวบ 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 งามอีหลีเด้อบวบพุ่มนี่ ใต้เคียบวบก็สิมีบักถั่ว เก็บเฮา ไปตำ ตำกินแลง เฮ็ดเอาซั่นแหล้วพี่น้อง วิธีเอาเจาะไอ้แก่ก็เฮ็ดไป พอได้อยากได้กินเนาะ ได้อยากได้กินบ่พอมีความสุขพร้อมเด้อครับ เหี่ยก็ออก ก็จั่งเฮาออกกำลังกายนี่แหละ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่หลายหน่วยเลยนี่ เห็นบ่ครับ พู้นบักหลายหนึ่ง หม่องนี้ก็ถางว่าหั่น แปนแล้ว หกแล้วก็ได้ ถางออก เดี๋ยววางบักถั่วไปนี่ก่อน เก็บเอาซุมนี่ก่อน เก็บเอาซุมนี่ก่อนพี่น้อง ป่าสิโละถิ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง จะมาเก็บเทื่อสุดท้ายซื่อๆ ว่าเก็บเทื่อสุดท้ายมันก็ออกมานำ มันบ่อยากโละมันได้บัด <laughs> พุ้นละ ถ้าซุมพุ้นได้กินพุ้นละจั่งสิโละ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่พุ้นน่ะ โอ้ มื้อนี้น้ำขึ้นหลายเลย นี่น้ำ น้ำคลอง ฝนตกมาขึ้นบักหลายเลย เห็นบ่พี่น้อง ป่าบักถั่วบ่าวมอน อันนี้ก็ปลูกไว้กินกับลาบ ผักกาดขาว บ่ค่อยได้เอาหุ่นเพิ่นดอก ปลูกถิ่มไว้ก็ได้กินเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แต่เหง้าใหญ่ๆ โอ้ นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง ถั่วปี ถั่ว 12 เดือน เอานี่หน่วยหนึ่ง นี่ เดี๋ยว โอ้ พี่น้อง ผมเห็นบักบวบผมแล้ว บวบเป็นหน่วยแล้วนี่ ปึ๊บ งามบ่พี่น้อง แล้วสิไปอ่อมใส่กบ อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งครับ เห็นไหมเนี่ย ยังบ่เก็บ มื้ออื่นจั่งสิเก็บ มื้ออื่นจั่งสิเก็บไปตำอีกรอบหนึ่ง บ่คันใหญ่ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องดอก พามาเก็บบักถั่ว เฮ็ดสวน สักค้างบักถั่ว พู้น ค้างเพิ่นอยู่ข้างล่างพู้นน่ะ ถั่วน้อย ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ